สวัสดีค่ะ กิ๊ก Honda วิภาวดีนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ Apple CarPlay ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่มีสายที่เป็นสาย iPhone นะคะ สายของแท้ค่ะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ค่ะ เชื่อมต่อแล้ว เราก็ต้องทำการปลดล็อกโทรศัพท์ค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นว่าอนุญาต CarPlay ให้เราใช้งานกับหน้าจอ เราก็กดอนุญาตไปค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้แล้ว การสั่งงานทุกอย่างนะคะ เราก็สามารถสั่งงานหรือว่าใช้บนหน้าจอของฟรอนต์เราได้เลยนะคะ ก็ทำให้สะดวกสบายแล้วค่ะ เรามาดูแอปแต่ละแอปค่ะ อย่างเช่น แอปฟังเพลงนะคะ แสดงข้อมูลอย่างเป็นระเบียบเลยค่ะ เป็นการแสดงรูปภาพและ playlist ทำให้เราจดจำได้ง่าย แอปแผนที่ การค้นหาและการดูข้อมูลปลายทาง สามารถเข้าถึงได้บนหน้าจอแผนที่เลยค่ะ
เป็นอย่างยิ่งที่ได้ฟัง ปตท.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งาน Apple CarPlay ง่ายนิดเดียวจริงๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อกิ๊กเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้กิ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ